ข่าวดังก้อง ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่กำลังรุกเข้าตลาดหุ้น เพื่อปลุกความเชื่อมั่นแต่คุณคิดว่าพวกเขาจะสำเร็จได้หรือไม่ ในวันที่ 25 กันยายน 2566 นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีร่วมกับทีมเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบด้วยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีนางศุภจี สุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการพลังงาน และนายวรภัค ธัญญาวงศ์ รมช.คลังได้เดินทางไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อประชุมกับสภาธุรกิจตลาดทุนไทย FETCO ซึ่งเป็นหน่วยงานแรกที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาหารือ หลังจากนำคณะ รัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน โดยใช้เวลาหารือร่วมกัน 2 ชั่วโมง นายอนุทินกล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้มีเป้าหมายหลักๆ คือการสร้างความร่วมมือกับภาคตลาดทุน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน และสร้างความเข้มแข็งให้กับตลาดทุนไทย ในระยะยาว โดยมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดทุนไทย และการสร้างความเชื่อมั่นต่อนโยบายภาครัฐให้กับนักลงทุน รวมทั้งการใช้ตลาดทุนในการส่งเสริม และพัฒนาภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ที่จะเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจยุคใหม่ รัฐบาลและตลาดทุนจะร่วม มือกันขับเคลื่อนให้เกิดผลโดยเร็วที่สุด รวมถึงการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคหรือที่เรียกว่ากิโยตินกฎหมายต่างๆ ที่ล้าสมัย ซึ่งต้องใช้ความกล้าหาญแต่ต้องทำเพื่อทำให้ตลาดหลักทรัพย์ไทย ที่ถือเป็นตัวชี้วัดด่านแรกในการแสดงความมั่งคั่งของประเทศอย่างเต็มที่ต้องได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ นายอนุทินยังเติมเต็มว่ารัฐบาลนี้มีข้อจำกัดด้านเวลาแต่จะมุ่งทำสิ่งที่ตัดสินใจทำได้ทันทีผ่านอำนาจฝ่ายบริหาร โดยใช้การแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรค และใช้กลไกที่มีอยู่ภายในกระทรวงเพื่อ กระทุ้งท่อให้การดำเนินการต่างๆรวดเร็วยิ่งขึ้น และแสดงความเชื่อมั่นว่าแม้จะเป็นการรับตำแหน่งในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เพียงพอที่จะวางรากฐานที่ดีและสร้างความต่อเนื่องให้กับเศรษฐกิจไทย ในระยะยาวได้แต่คุณคิดว่าการแก้ไขกฎระเบียบ และการสร้างความเชื่อมั่นนี้จะเพียงพอที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยพุ่งขึ้นหรือไม่ หรือว่ายังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็ยังคงเกรงใจ และนี่ก็คือจุดที่คุณควรติดตามต่อไป เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้กอบสอ ดักภูกระกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย FETCO กล่าวว่าสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ในฐานะผู้แทนภาคเอกชนในตลาดทุนไทย พร้อมสนับสนุนรัฐบาลในการขับเคลื่อนตลาดทุน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นฟื้นฟูเศรษฐกิจ และวางอนาคตระยะยาวให้กับประเทศไทย ผ่าน 4 ข้อเสนอหลัก ดังนี้ 1. เสริมสร้างความเชื่อมั่นนโยบายภาครัฐ โดยตั้งทีมงาน ร่วมภาครัฐ และภาคตลาดทุน เพื่อสื่อสาร Thailand Story แก่นักลงทุนไทย และนักลงทุนต่างชาติ และเตรียมความพร้อมสำหรับการจัด Country Roadshow 2 พัฒนาเครื่องยนต์เศรษฐกิจยุคใหม่ ด้วยกลไกตลาดทุน ผ่านการจูงใจบริษัทที่ได้รับสิทธิประโยชน์จาก BOI และโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC เข้าตลาดหลักทรัพย์ 3 เพิ่มสภาพคล่องระยะยาวในตลาดทุนไทย ยกเว้นภาษีเงินปันผลการลงทุนระยะยาวสนับสนุนการลงทุนในไทย ESG และกองทุนรวม เพื่อการออม SSF เป็นมาตรการถาวรเพื่อสร้างความมั่นใจในการวางแผนการเงินระยะยาว 4 สู่อนาคตไทย ที่ยั่งยืน Upskill Reskill แรงงานไทย ผ่าน e-learning ขับเคลื่อนโดยตลาดหลักทรัพย์ และบริษัทจดทะเบียนปราบปรามการหลอกลวงการลงทุน เพื่อสภาพแวดล้อมทางการเงินที่ปลอดภัยสำหรับประชาชน และแก้ไข กฎระเบียบที่เป็นภาระอุปสรรคแต่คุณคิดว่ามาตรการเหล่านี้จะเพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยก้าวหน้าหรือไม่ หรือว่ายังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม กิติพงศ์ อุรพิพัฒนพงศ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวว่ามาตรการที่สามารถทำได้เร็วที่สุดคือ regulatory guillotine หรือการปฏิรูปกฎหมาย และกฎระเบียบที่ล้าสมัย และเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ ซึ่งหากทำได้จะประหยัดต้นทุนการดำเนินธุรกิจได้สูงถึง 1.3 แสนล้าน และมีผลต่อ GDP ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้น 1% แต่คุณคิดว่าการปฏิรูปกฎหมาย และกฎระเบียบในยกนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงแค่คำว่าเท่านั้น